โอเคครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสียงไม่มีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะกับไมโครโฟนที่แบตหมด อันนี้บอกเลยไมโครโฟนแบตหมดมันก็เลยไม่มีเสียงปกตินะครับสำหรับ คอนเทนต์ใหม่เลยนะครับจำรถตัวเองกันไม่ได้เป็นเรื่องปกติของที่นี่นะฮะก็เป็นปกติของของที่ร้านเรานะสำหรับคันนี้นะบอกก่อนรถ Lexus นะครับตัวนี้เป็น Lexus RX สามห้าศูนย์นะครับก็เป็นรถที่ไม่ได้ปีใหม่ล่าสุดนะครับแต่ว่ารถรุ่นนี้น่าจะประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปดปีแล้วนะครับ แล้วก็สีของรถ Lexus เนี่ย ด้วยแรกเริ่มเดิมทีหลายๆคนจะรู้ว่าเออ Lexus กับ Toyota คืออันเดียวกันแต่บอกไว้เลยว่าสีเหมือนกันนะ ยิ่งรถของตัวนี้นะครับเป็นรถสีที่ไม่มีผลึกอยู่ด้านในเป็นรถสีดำปีเลยทั้งคันแต่ว่าคันนี้ใช้เห็นได้ชัดนะว่าสีที่ฝากระโปรงมีการทำมาแล้ว แต่สีส่วนนี้เป็นสีเดิมนะครับ ถ้าเปิดไฟทั้งหมดหรือว่าออกแดดจะเห็นเลยว่าตรงนี้จะมี เฉดสีที่ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นลูกค้าในการแก้ไขนะครับที่ผมบอกว่าเราสามารถแก้ไขอะไรให้ลูกค้าได้บ้างนะครับในส่วนของการทำ detailing นะไม่ได้เพียงแค่ทำเคลือบแก้วอย่างเดียวหลายๆคนจะบอกว่าร้านผมต้องเคลือบแก้วเท่านั้นไม่ใช่นะแต่คันนี้เขาเลือกที่จะเคลือบแก้วด้วยเพราะว่าหลังจากที่กาไปทำสีมาก็จะมีละอองสี น่าจะมีการแก้เกิดขึ้นมาแล้ว ตรงฝั่งประตูฝั่งเนี้ยที่หลายๆคนจะเห็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าดูในคลิปนะจะมีรอยจะมีรอยอยู่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีรอยจากการใช้งานรอบคันเลยทั้งคัน แล้วก็อย่างคันนี้ก่อนจะเคลือบแก้วนะคันนี้จะเห็นว่าขัดมาข้ามวันเลยหนึ่งที่ขัดข้ามวันเพราะว่าหนึ่งแข็งแข็งก่อนเลยสองรอยเยอะมาก ที่จริงไอ้รอยเยอะมากนี่จะเป็นข้อที่หนึ่งนะส่วนเรื่องแข็งเนี่ยจะเป็นข้อที่สองนะครับแล้วแล้วทำไม เห็นมีอินฟราเรดอยู่อย่างนี้นะครับขั้นตอนการอบอินฟราเรดควรจะอยู่ในขั้นตอน การหลังจากเคลือบไม่ใช่หรออันนี้ไม่ได้เป็นเสมอไป ในส่วนของการอบอินฟราเรดนะครับในช่วงนี้นะครับคือการอบของสีเพื่อให้สีมีความยืดออกมาจะบอกว่าตอนนี้ร้อนมากนะครับ ร้อนเหงื่อแตกเลยทีเดียว เพื่อให้สีอ่ะสามารถยืดหยุ่นหลังจากการที่โดน เครื่องขัดกระทำทำเรานะครับหรือว่าโดนเครื่องขัดขยี้นะครับเพื่อให้สีเนี่ยมันยืดแล้วก็มีความเงาเกิดขึ้นเพราะเครื่องขัดของเราทั้ง โรตารี่และ ดี เอ คันนี้โดนหมดเลยโดนโรตารี่ก็โดน ดี เอ ก็โดนนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวสีเลยต้องอบอบให้สีมันกลับมาที่เดิมก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราขัดไปเมื่อสักครู่นี้มันยืดกลับมาไหมอันนี้เป็นเทคนิคขั้นสูงเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะเคลือบแก้วไม่ได้เป็นขั้นตอนอย่างนี้ทุกคัน และขั้นตอนการทำงานไม่ได้เป็นเหมือนคันอื่นทุกคันนะครับสำหรับคันนี้มีการขัดโคมไฟด้วยที่ผมบอกไว้แล้วว่าตรงนี้จะขัดจะขัดโคมไฟให้มันเงาเห็นไหมเงามากเลยนะอันนี้เหมือนเดิมแล้วนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนที่เราจะเคลือบอย่างที่ผมบอกอบอินฟราเรดเพื่อให้สีมันยืดกลับมาที่เดิมส่วนเครื่องอบตรงนี้ก็อบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้สีมันยืดกลับมาที่เดิม เพื่อจะได้รู้ว่าตรงไหน ยังมีรอยเกิดขึ้นอีกไหมเราจะต้องแก้ไขกันต่อไปก่อนที่เราจะเคลือบกันชัดเจนนะครับเพราะนั้น ในการทำเคลือบแก้วหรือการทำ detailing นะครับจุดประสงค์ของการทำเคลือบแก้วของคันนี้นะครับเรื่องของการทำสีถ้าลูกค้าเลือกที่ทำสีใหม่ทั้งคันแน่นอนสีอาจจะเหมือนเดิมหรืออาจจะเหมือนอย่างนี้ที่มันไม่เหมือนเดิม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอู่สีแล้วว่าเขาจะใช้เฉดเดิมหรือเปล่าแต่หลายๆคนไม่ชอบทำสีนี่บอกเลย ที่คนมาเลือก detailing นะ สอง หรือจะเลือกฟิล์มใสกันรอยก่อนหน้านี้จะมีข้างหน้าก็จะมีรถ อ่า ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี นั้นเขาก็เคลือบแก้วแล้วก็ติดฟิล์มใสนะครับแต่ติดฟิล์มใสกันรอย ทางร้านเราเราก็ขัดให้อย่างนี้เหมือนกัน ถ้ามาสภาพอย่างนี้ถ้าจะติดฟิล์มใสกันรอยผมก็ต้องขัดอย่างนี้ก่อนก่อนที่จะไปติดฟิล์มใสกันรอยเพราะผมบอกไว้เลยว่าพื้นฐานที่ดีนะครับ งานที่ดีเริ่มจากพื้นฐานที่แน่นก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน รวมถึงการขัดผิวนี่ก็ตามถ้าเราเตรียมผิวไม่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วหรือติดฟิล์มใสกันรอยมันจะฟ้องในภายหลังนะครับมันจะฟ้องในภายหลังเอาวันนี้คุณไม่เห็นแต่วันที่คุณลอกฟิล์มออกคุณก็จะเห็นวันเอาวันนี้เคลือบแก้วไม่เห็นอีกสองวันอาจจะเด้งขึ้นมาก็ได้การที่จะเด้งเนี่ยก็คือการขัด ไม่ดีแล้วเราอบเนี่ยผมอบให้ให้เห็นเลยว่าเออมันจะเด้งขึ้นมาไหมนะเนี่ยเดี๋ยวอบเสร็จแล้วมันไม่เด้งเนี่ยเราก็จะเริ่มการกระบวนการเคลือบแล้วนะ จะบอกว่าคันนี้ขัดมาสองวันนะครับข้อดีของการทำ detailing นะครับก็คือหนึ่งค่าใช้จ่ายในการทำสีอาจจะไม่ต้องจ่ายทั้งหมด นะครับก็คันนี้ก็อาจจะได้แค่ทำ detailing แล้วก็คงเสร็จแล้วนะครับก็อย่างที่บอกบอกนะครับถ้าตรงนี้มันไม่มีเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบแล้วก็ขอบเขตในการทำ detailing สำหรับรถคันนี้นะครับบอกว่าเลยนี่เห็นนะถ้าดูดีๆจะมีจะมีเด้งขึ้นมานี่นี่ เห็นไหมเห็นบ้างเนี่ยนี่ตรงนี้นิดนึงนี่นี่นี่เห็นป่าวะอ่าเดี๋ยวผมเป็นกลับเป็นกล้องหน้าดีกว่านะครับโอ้โหหน้ามันมากวันนี้อากาศร้อนจริงๆนะ นี่ โอเคนี่นี่เข้ามาดูอะไรก่อนนี่ครับตรงเนี้ยเป็นรอยกระดาษทราย เป็นรอยกระดาษทราย เพราะว่ารอยตรงนี้เป็นรอยที่ค่อนข้างลึกทางทีมงานเราจะใช้กระดาษทรายก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าเขาขัดจนจบไปแล้วแต่ถ้าเอาเครื่องอบมาอบเสร็จรอยตรงนี้จะขึ้นทันที การเกิดรอยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะได้ขัดกันอีกครั้งหนึ่งเขาจะเขาจะสามารถจบงานตรงนี้ได้อย่างชัดเจน อันนี้คือสิ่งที่เป็นเทคนิคนะครับสำหรับถ้าคันไหนเริ่มใช้กระดาษทรายแล้วเนี่ย ปกติอ่ะถ้าเป็นอู่สีเนี่ยเขาก็จะมีการบัฟน้ำยาเคลือบสีเข้าไป หรือว่าทางทางทางศูนย์เนาะ แล้วมาแล้วมันก็มาเจอที่ร้านบอกเลยเพราะว่าเขาไม่ได้อบสีให้สีมันยืดมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้กลับมาอีกรอบ ไม่วันนี้พรุ่งนี้ก็ขึ้นนะครับแต่ว่าเราเร่งเร่งกระบวนการให้มันขึ้นไวขึ้นนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะสีรอบๆคันเดี๋ยวผมเปิดไฟอีกอันหนึ่งผมจะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองไม่เห็นนะผมจะเป็นคนที่จับผิดงานตัวเองตลอดเวลานะครับเพื่อให้อย่างน้อยนะฮะออกมาได้สวยงามที่สุดนี่ สักครู่นะนี่เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นพร้อมกันเลยทั้งหมดเลยนะ อ้าวทำไมไม่ติดวะ อ่าสักครู่นะ ไม่ติดแล้ว นี่ฮะสำหรับ สำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไฟไม่ติดช่างมันนะ จะบอกว่าถ้าเราเห็นงานตัวเองทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวตอนที่เคลือบแก้วเนี่ยมันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีข้อ ข้อข้อสงสัยหรือไม่มีอะไรติดค้างเลยทำงานได้อย่างสบายใจอย่างคันนี้เชื่อว่าเดี๋ยวต้องอ่าขัดอีกรอบนึงนะครับยังไม่จบบอกเลยยังไม่จบเพราะว่าอบสีขึ้นมาแล้วมีรอยเด้งขึ้นมาหนึ่งรอยนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องแก้นะครับสำหรับตรงนี้นะฮะหลายๆคนจะทราบไม่ทราบยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าขั้นตอนกระบวนการทำงานพวกนี้ แน่นมากๆบอกไว้ก่อน อ่าพามาดูตรงนี้นี่ไอ้รอยพวกนี้เป็นรอยน้ำยานะน้ำยาเช็ดเฉยๆเอานิ้วเช็ดออกแล้ว เนี่ยตรงนี้ใกล้ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พามาดูนี่รอยน้ำยาเช็ดเช็ดไม่หมดอ่า แต่ไงคันนี้ต้องขัดอีกรอบหนึ่งอย่างที่ผมเห็นนะก่อนหน้านี้คุณจะเห็นว่ารถคันนี้ลอยทั้งคันเลยแต่ตอนนี้เรียบร้อยสวยงามแล้วก็ผิดคาดนะแม่จำรถตัวเองไม่ได้อะบอกเลยนะครับจำรถตัวเองกันไม่ได้นะฮะเพราะว่ากระบวนการที่ร้านอย่างที่บอกครับถ้ามาที่นี่นะรถตัวเองเนี่ยจำไม่ได้ทุกคนนะแล้วก็คันนี้นะเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกภายนอกกระจกล้อแม็กนะครับคันนี้นะครับบอกไว้เลยว่า รับรองว่าแตกต่างกว่าที่มาแน่ๆยังไงก็แตกต่างครับวันนี้บอกได้เลยนะครับสำหรับ กระบวนการการทำงานทั้งนี้ทั้งนั้นนะสำคัญมากๆครับการเตรียมผิวก็คือพื้นฐานนั่นเองพื้นฐานของงาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเคลือบแก้วหรือติดฟิล์มใส่กันรอยทางร้านเราเตรียมผิวกันขั้นนี้ทุกคันนะครับเพราะว่าออกไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยข้างนอกได้งานที่ดีข้างล่างก็ต้องดีเช่นกันนะครับเป็นเป็นมาตรฐานของทางผมอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ มาดูมาชมมารับฟังกันมาโดยตลอดนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาที่หน้าผมก่อนนะครับหลายๆคนช่วงนี้คงอยากเห็นหน้านะฮะโอเค ออกมาข้างนอก สบายสบายขึ้นเยอะนะครับสำหรับคันนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งคงได้เตรียมผิวกันอีกหนึ่งรอบนะครับยังไม่เสร็จนะครับสำหรับรถ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ดี นะครับสามห้าศูนย์ไม่มี D นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ คันนี้นะฮะก็เคลือบแก้วด้วยสเต็ปเมกาเซรามิกนะครับ ขั้นตอนที่อบอยู่นะตอนนี้เป็นขั้นตอนการดูสีว่าเขาจะยืดกลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับก็อย่างที่เห็นจะมียืดออกมาประมาณ สองสาม รอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเคลือบเบอร์แรกในวันนี้ผมบอกลูกค้าแล้วว่าคันนี้ไม่เสร็จไม่เสร็จสองวันแน่ๆนะครับกับรอยที่เกิดขึ้นนะครับบางรอยก็มีความลึกมากบางรอยก็เอ่อไม่ไม่ลึกมากเราจะขัดตามพอสังเกตเท่านั้นเราจะไม่ขัดเกินเกินนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคันนี้แต่เท่าที่มานะครับแต่ที่เท่าที่เห็นนะตอนนี้นะแตกต่างกว่าที่มาเลยนะครับหลายๆคนคงจะเห็นก่อนหน้าหน้านี้คลิปที่แล้วเดี๋ยวเราจะมีทีมงานใส่คลิปไว้ใต้คอมเมนต์นะครับว่า อยากเห็นเป็นขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็ ขอทำงานต่อก่อนวันนี้อากาศร้อนมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับ ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้ก่อนก่อนนะครับก่อนที่จะมาที่ร้านนะวันนี้นะครับ วันนี้โอเคมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ